สวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับช่องสกายกันเวิ
ช่อง Sky Gun World
ลด์
กับพี่กาครับ
น้องกันครับ
นี่เราจะมากินต้ม
ส้มตำ
ตำเกี๊ยวทอด
เจียวทอด
ไส้กรอก
ไส้กรอกชี
ไส้กรอกช
ี
ส
ส
อันนี้ก็จะมีเอ่อมะละกอนะครับ
มะละกอทอด
มะละกอ
ที่เอาไป
กรอบ
ทอดกรอบแล้วก็เกี๊ยวทอดกรอบแล้วก็ไส้กรอกชีสเรากำลังจะเอาน้ำยำ
ทอด เท
ราดใส่ไปเลย
เทใช่ใช่
แล้วเราก็จะใช้มือกิน
เอาเลย
เอาเลย
ว้าว
สุดยอดไหมครับ
ตอนนี้ที่นี่ฝนกำลังจะตกนะครับอ่าแม่เบ่งกับจาจ้าแล้ว
หนาวหนาว
นี
โอ้ราดไป
่
อุ้ยมี
อันนี้แบบ
ให้หมดเลย
น้ำมะนาวด้วย
สไตล์แบบเอ่อตำไทยเหมือนตำไทย
เหมือนส้มตำนะครับตำไทยใช่
แม่ราดให้หมดเลย
ครับโอเคมาโอเค
น้ำลายสอ
น้ำลายสอเลยอ่ะ เริ่มชิมกันเลยไหมครับ
เอาเลย
ลุยเลย
เริ่มชิมเลย
เริ่มจากเกี๊ยวเพราะมันอยู่ใกล้สุด
คือ น้ำอยู่ข้างล่างสิ
ไส้กรอก อืม
กัดเลย อร่อยไหม อืมกรอบ เห็นไหมแม่จะคนนะครับอ่า คนให้มันแตกเลยก็ได้ให้มันแตกเลยเออคนให้มันแตกเลยเออนั่นแหละ
น้ำจิ้มมันก็จะอยู่ข้างล่างนะคะน้ำราดมัน
เด็ดมากชิมแล้วเมื่อกี้
รสชาติมันก็จะเป็นเหมือนตำไทยนะคะ
เอาละ
มีเปรี้ยว
มีน้ำ
ชิมชิม
มีหวาน
อืม
ชิมไส้กรอกเดือนน้องกัน
ไส้กรอกชีส
เปรี้ยวหวานเค็มครบรสเนี่ยค่ะน้ำอยู่ข้างล่างแบบนี้เนี่ยค่ะ
ส้มตำทอด
เกี๊ยวกรอบ เกี๊ยวกรอบแล้วก็เอามะละกอทำไงนะมะละกอชุบแป้งใช่ไหมคะ
ใช่ครับชุบแป้งทอด ก็เป็นเมนูที่ตามร้านอาหารทั่วไปก็มีนะครับ
นี่ค่ะ โอ๊ยโอ๊ย
กระเด็นใส่ตาลูก
<laughs> อ่ะกินเลย
เริ่มจากนี่ ของโปรด ชีส
กินไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อืม อืม ของโปรดอืม อืม
กรอบนอกนุ่มในนะครับ เป็นเมนูที่ เหมาะสำหรับเด็กๆที่ไม่ชอบทานผักนะครับเอาไปชุบแป้งทอดให้เด็กทานได้ก็จะได้รสชาติอีกแบบหนึ่ง อาจจะทำเป็นจิ้มน้ำจิ้มไก่ก็ได้นะครับเมนูนี้ เห็นไหมครับอ่าเห็นไหมเหมือนคนมาใกล้ๆโอ้เห็นไหมของเต็มชามเลย
เบิ่งเบิ่งมากินน้ำกันเด้อแซ่บหลาย
แซ่บๆน้ำกันนะ
อ่านั่นพี่ไก่
อือ
อืม
ตอนนี้ปุ้มก็ยืนกลืนน้ำลายไปเรื่อยๆนะครับ
หือ อร่อย
เฮ้ย ได้ไส้กรอกชัวร์
น้ำ
เนี่ย
อื
ดำดำปีปี
โดนน้ำเต็มเต็ม
นั่นแหละตัวกรอบแล้วกัน
ต้องหยิบใต้ใต้ นี่ใต้ใต้ครับใต้ใต้
จากขนาดไหนก็ต้องตายงั้นแล้วแหละ
โอ๊ย แทงไป แทงเงือกโอ๊ย
มาแล้วก็ อืม
เอาไส้กรอกไปชุบน้ำไม่เยอะ
เอ้ย
มอง
เฮ้ยเกิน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 
เพ่งกระแสจิต แล้ว
อ้าวมันได้อีกแล้ว
อยากให้ทุกคนได้กลิ่นนะครับตอนนี้ รู้สึกพี่กายจะตด
ไม่ใช่ มาคำสุดท้ายก่อนไป มาคนละคำชน เอามาชนเอามาชน
เออเออเออนั่นใหญ่ไปไหม
กินคำใหญ่ๆโลด
ใหญ่เกิน
ไม่มันจะหยดลงน้ำไม่ใช่อะไรหรอก
เดี๋ยวแบ่งให้ อ่ะเอาไปเลย
นี่น้องการมี option นี
เออแต่แซ่บเอ้ย
่ไส้กรอกชีสอื้อหือ
อืมอืม อืม
ต้นกรอบกรอบ
ไปแล้วไป ไป
เดี๋ยวหมดปากก่อน
อืมไป
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
ไลค์
กดแชร์กด
จะจะไป
อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ กดเลยกดเลยกดตอนนี้ยิ่งดี
บ๊ายบาย
สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ